สายลมแห่งดวงดาวได้เปลี่ยนทิศแล้วค่ะชาวลัคนาราศีธนู เพราะว่าในครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้ชะตาชีวิตของคุณจะเริ่มขยับไปในทิศทางใหม่ที่ดูสดใสและมีความสุขมากขึ้นนั่นก็เป็นเพราะตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมานั้นในที่สุดนะคะดาวศุกร์ก็ได้ย้ายออกจากภพมรณะเข้าสู่ภพสุภะที่หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังนั่นก็แปลว่าพลังงานแห่งความรักความเมตตาโอกาสเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของดาวศุกร์ที่ก่อนหน้านี้เหมือนมันจะหายไปก็จะกลับมาเติมเต็มชีวิตของคุณอีกครั้งขณะเดียวกันนั้นนะคะดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารการติดต่อไหวพริบปฏิภาณจะยังโคจรเข้มแข็งเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีตรงนี้ก็นับว่าดาวพุธจะยังหนุนเสริมให้การงานของชาวธนูยังมีความโดดเด่นการเจรจาการนำเสนอผลงานหรือแม้แต่การสื่อสารในชีวิตประจำวันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดประตูแห่งความสำเร็จมาสู่ตัวคุณส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็ถือว่าจะชัดเจนมากขึ้นค่ะเพราะว่าดาวหลายดวงกำลังจะเคลื่อนเข้าไปอยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จนะคะก็ทำให้คุณนั้นมีโอกาสเกี่ยวกับผลประโยชน์รายได้พิเศษหรือโชคจากสิ่งที่ไม่คาดคิดเข้ามาให้ได้จับต้องอยู่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามเนาะดาวเสาร์ที่ยังถอยหลังนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนนะคะว่าชาวธนูคุณจะต้องใจเย็นนะคะในเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์บางอย่างบางทีมันจะมาช้ากว่าที่คุณคาดหวังหรืออาจจะไม่ได้เป็นไปตามใจนะคะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะเสียหายเพียงแต่เราก็จะต้องอดทนและก็รอคอยจังหวะที่เหมาะสมแล้วเงินก้อนที่หวังที่รออยู่จะเข้ามาให้คุณได้รับจับต้องกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel และคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงประมาณวันที่ 20-30 กันยายน ปี 2568 นะคะเอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์แม่หมอขอแรงใจขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็สำหรับ 10 วันสุดท้ายของเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับชาวธนูนั้นก็ต้องบอกเลยค่ะว่าด้วยการเคลื่อนย้ายของดวงดาวสำคัญก่อนหน้านี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาถือว่าจะส่งผลโดยตรงนะคะต่อชีวิตประจำวันการงานการเงินและความสัมพันธ์ของคุณค่ะเริ่มต้นจากดาวศุกร์นะคะที่โคจรหลุดพ้นออกจากภพมรณะในวันที่ 16 กันยายนที่ผ่านมาก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยฮีลใจ จะช่วยทำให้ชาวธนูจะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะคะในเรื่องของการเงินรวมไปถึงความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะสำหรับท่านใดที่คุณรู้สึกติดขัดมานานนะคะนับว่าคุณจะเริ่มมองเห็นเส้นทางใหม่ๆหรืออย่างน้อยที่สุดนะคะชีวิตของคุณในช่วงปลายเดือนนี้ก็จะรู้สึกว่ามันสดใสกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่าดาวศุกร์นั้นนะคะเราก็เรียกกันว่าน่าจะเป็นดวงดาวที่ย้ายเข้ามาเพื่อมอบพลังแห่งเสน่ห์และก็ความสุขส่วนตัวนะคะส่วนดาวอาทิตย์นะคะที่ได้โคจรเข้าสู่เรือนการงานนั้นก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ย้ายเข้าไปเพื่อสร้างเกียรติยศและความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะถือว่าตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงกลางเดือนหน้าเดือนตุลาคมชาวธนูก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีนะคะเกี่ยวกับความสำเร็จทั้งในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจการค้านะคะหลายคนก็เรียกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับความรู้ใหม่ๆอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆหรือจะมีคนช่วยเหลือผลักดันให้คุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนาะชาวธนูปรากฏว่าในภพอรินะคะในดวงชะตาของคุณจะมีดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูเข้าคู่กันตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่คุณจะต้องระวังนะคะเพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันอาจจะมีเรื่องของการปะทะการแข่งแย่งแข่งขันและก็ปัญหาที่อยู่ๆจะโผล่ขึ้นมาแบบฉับพลันได้ค่ะก็เป็นไปได้นะคะว่าในช่วงปลายเดือนนี้ชาวธนูบางท่านคุณอาจจะต้องไปเจอกับศัตรูที่ไม่เปิดเผยหรืออาจจะไปเจอกับคู่แข่งขันที่คิดไม่ซื่อจ้องจะทำลายคุณบางครั้งบางทีนะคะก็จะมีงานด่วนงานกระทันหันงานที่จะต้องไปรับผิดชอบไปทำแทนคนอื่นเข้ามาจนทำให้ชีวิตของคุณจะปั่นป่วนวุ่นวายก็ได้นะคะ ดวงการงานคู่ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ในราศีกันนั้นก็ถือว่าจะเป็นคู่ดาวที่ยังช่วยหนุนส่งชาวธนูเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้เพราะว่าความเป็นมหาอุดของดาวพุธก็จะช่วยเสริมเกี่ยวกับการแสดงออกการเจรจาการสื่อสารส่งผลทำให้ผลงานและชื่อเสียงของคุณจะสามารถเปล่งประกายอย่างชัดเจนส่วนดาวพระเกตุและก็ดาวมฤตยูที่โคจรเป็นอรินั้นถือว่าอาจจะเป็นคู่ดาวที่เหมือนเป็นบททดสอบนะคะที่จะนำพาเรื่องด่วนๆเรื่องกระทันหันคู่แข่งขันและก็อุปสรรคเข้ามาให้คุณจะต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เสมอนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการพนักงานเอกชนช่วงนี้ถือว่าคุณยังมีโอกาสก้าวหน้านะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์ในกัมมะนั้นจะทำให้คุณจะได้รับภารกิจใหญ่จะได้โปรเจกต์สำคัญเข้ามา ทำให้เจ้านายรวมไปถึงองค์กรกำลังจับตามองและก็พร้อมที่จะให้เครดิตคุณมากกว่าที่เคย หลายคนก็เรียกว่ามีลุ้นจะได้ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับตำแหน่งการเลื่อนขั้น หรือจะได้รับมอบหมายบทบาทใหม่ที่สำคัญ เอาล่ะจากนี้ไปถือว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าคนอื่นก็จริง แต่ผลตอบแทนก็คือความก้าวหน้านะคะ การที่คนในองค์กรจะยอมรับนับถือคุณนะคะส่วนข้อควรระวังในช่วงนี้นะคะ ชาวธนูอาจจะต้องไปเจอกับคนในที่ทำงานที่ไม่จริงใจ คู่แข่งที่พยายามขัดแข้งขัดขา หรือคนคอยจ้องจับผิดในประเด็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าคุณจะต้องใจเย็นๆ และก็ใช้ผลงานที่มีเป็นเครื่องพิสูจน์แทนที่จะไปโต้เถียงกับผู้คนเหล่านั้นนะคะส่วนท่านที่ทำธุรกิจการค้าเป็นนักลงทุน ก็ถือว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ในสุภานั้นจะช่วยเปิดทางให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างแดนธุรกิจออนไลน์ การขยายตลาดหรือการทำสิ่งใหม่ๆช่วงนี้ มีแนวโน้มที่จะสำเร็จได้ง่าย คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดให้มีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ๆเข้ามาช่วยสนับสนุนและดาวพุธในราศีกันนั้นก็จะช่วยหนุนเนาะทำให้คำพูดการเจรจาของคุณจะเป็นเงินเป็นทองอยู่เสมอเรียกว่าจะเพิ่มโอกาสในการปิดดีลปิดการขาย หรือจะประสบความสำเร็จในการเจรจาค้าขายนะคะส่วนท่านที่เป็นคนหางานสมัครงานสอบบรรจุแข่งขันก็เรียกว่าข่าวดีๆใกล้จะเข้ามาถึงแล้วนะคะด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ในกัมมะและก็ดาวพุธที่โคจรเป็นมหาอุดนั้นก็บ่งบอกค่ะว่าช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะกับการที่คุณจะไปหางานใหม่ไปยื่นเอกสาร หรือถ้าหากได้สอบแข่งขันก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะผ่านการคัดเลือกได้นะคะ ดวงการเงินก็ถือว่าดวงการเงินของเจ้าชะตาจะเริ่มเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่สดใสมากขึ้นหลังจากที่ดาวศุกร์ดาวตัวแทนของการเงินก็ได้ย้ายออกจากความเป็นมรณะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยหนุนเนาะทำให้รายได้และก็โอกาสทางการเงินจะเริ่มกลับมาอยู่ในจุดที่คล่องกว่าเดิมนะคะ เงินทองที่เคยติดขัดนะคะ หรือกำลังรอคอยอยู่ก็มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายหรือสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ก็มีเกณฑ์จะงอกเงยเป็นผลตอบแทนกลับมาดาวพุธที่โคจรเข้มแข็งนะคะ ก็จะทำให้คำพูดการเจรจาการสื่อสารจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการขายการนำเสนอหรือว่าติดต่อเจรจาช่วงนี้ มีโอกาสจะได้ปิดดีลใหญ่ๆนะคะ และก็ยังมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนจากความสามารถในการพูดของคุณส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ หรือว่ามีธุรกิจเป็นหลักก็อาจจะได้ผลประโยชน์จากโปรเจกต์ใหม่ๆ และก็ยังมีรายได้เสริมพิเศษนอกเหนือจากงานประจำเข้ามานะคะ ช่วงนี้ถือว่ามีเกณฑ์จะมีหลากหลายช่องทาง ให้เงินทองจะหลั่งไหล แต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวธนูเนื่องเพราะว่าดาวเสาร์นั้นยังโคจรถอยหลังอยู่ในราศีกุมนะคะ ตรงนี้แปลว่ารายรับบางส่วนของคุณอาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้าง อาจจะไม่ได้เข้ามาตามกำหนด หรือว่าผลประโยชน์บางอย่างที่ตกลงกันไว้อาจจะมีเรื่องของการเลื่อนช้าออกไป ดังนั้นก็ถือว่าชาวธนูเองจำเป็นจะต้องจัดการเงินอย่างรอบคอบนะคะ พยายามกันเงินสำรองเผื่อเอาไว้กับสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะว่าในขณะเดียวกันนั้นอย่าลืมว่าดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูก็จะกระตุ้นให้คุณมีค่าใช้จ่ายแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาเหมือนกันนะคะ เช่นค่าซ่อมแซม ค่าเดินทาง ค่ารักษาพยาบาล และนอกจากนี้ก็ถือว่าความใจดีของคุณนี่แหละ จะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้เงินไหลออกไว บางคนก็จะต้องไปช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือญาติพี่น้อง หรือว่าคนใกล้ชิดนะคะ บางทีการเข้าสังคมหรือการพบปะผู้คน ก็อาจจะทำให้คุณเผลอควักเงินในกระเป๋ามากกว่าที่ตั้งใจ แต่ถึงอย่างนั้นก็ถือว่าการเงินรายได้ยังไม่ถึงขั้นขัดสนนะคะ เพราะคุณเองก็จะมีรายได้ใหม่ๆไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เพียงแต่คุณเองนะคะ จะต้องใช้วิจารณญาณและเลือกที่จะไปเปเลือกช่วยเหลือคนเท่าที่เราพอไหวนะคะ ดวงความรักสำหรับคนที่โสดนะคะ ดาวศุกร์ในภพสุภะกับดาวพุธที่โคจรเป็นมหาอุดนั้นก็ทำให้คนโสดมีโอกาสเจอคนผ่านเข้ามาจากการทำงานการเดินทางการเรียนการสัมมนาและการสื่อสารในช่วงนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะได้พูดคุยคบหานะคะ เพราะถ้าหากคุณเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้น คุณก็จะได้เจอกับคนที่มีเคมีตรงกันโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ เมื่อดาวศุกร์ย้ายออกจากมรณะ ก็จะทำให้บรรยากาศที่มันตึงเครียดก่อนหน้านี้ จะค่อยๆคลี่คลายนะคะ ก็จะทำให้คุณกับแฟนจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานและการเงิน อย่างไรก็ตามสำหรับดาวเกตกับมฤตยูในภพอรินั้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาแบบไม่คาดคิดเข้ามา เช่นอาจจะทะเลาะกันปุ๊บปั๊บด้วยเรื่องเล็กๆนะคะ อาจจะเกิดความหึงหวงหรือว่าคนรอบข้างก็มักจะเข้ามาสร้างความรำคาญ สร้างปัญหา แล้วมันจะลุกลามมาถึงความสัมพันธ์ของคุณและคู่ได้นะคะ ดวงสุขภาพแม้ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรง แต่ชาวธนูก็จะต้องระวังอาการเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะก่อความรำคาญต่อชีวิตประจำวันของคุณนะคะ เช่นโรคภูมิแพ้ อาการเป็นหวัดคัดจมูกนะคะ รวมไปถึงระวังอาหารที่มันไม่สะอาด อาหารรสจัดเกินไป สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้คุณเกิดอาการท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณเนาะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องPKIM 563 Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ